ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
บิ๊กจ๊อดกับสิงห์นะครับวันนี้ผมก็มาอยู่ที่ สาขาชุมพรนะครับ ก็มาได้วันละเดี๋ยวว่าพรุ่งนี้ก็ว่าจะกลับแล้วนะครับ คือผมเนี่ยกับสิงห์เนี่ยไม่ค่อยได้ คุยกันเรื่องงานเท่าไหร่นะเพราะว่าสิงห์เนี่ยเขาจะอยู่ที่นี่เขาจะเจอหน้างานมากกว่าผมผมอ่ะอยู่ในออฟฟิศมากกว่า อันนี้เนี่ยลูกค้าเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่ที่เจอปัญหากันเนี่ยนะครับคือ ผมเนี่ย ได้รับโทรศัพท์มากกว่าเพราะว่าสิงห์เนี่ยเขาจะเป็นคนอยู่แก้ไขปัญหาให้กับลูกค้าที่หน้างาน ที่เขาเจอมาแต่ละอย่างเนี่ยนะครับก็ไปช่วยลูกค้านะครับ ในการเดินท่อ กับงาน เครื่องยนต์ นะครับ
แนะนำการเดินท่อ
อ่า
แนะนำ ที่ลูกค้าที่เดินใหม่ๆนะ
อืม
ที่แบบเจ้าที่ไหนที่แบบเดินใหม่ ทางเราก็จะให้คำปรึกษาด้วยการเดินท่อ
ก็จะถามสิงห์นะครับว่าเดี๋ยวผมก็พูดไปต่อไปแล้วกันนะครับเพราะส่วนใหญ่เนี่ยแนวส่งเนี่ยจะอยู่ประมาณ30องศา45องศาน้อยมากนะครับที่จะเป็นพวก60แนว60องศานะ ช่างสิงห์เนี่ย ทางแนวพวกนี้สมควรจะเดินท่อแบบไหน
ถ้า แนว 45
อืม
เอาง่ายก็คือแนวขึ้นเขาเลยนะ ขึ้นเขาเลย
เอากำลังเครื่องที่แบบว่าประมาณสัก70แรงม้านะ
ถ้า 70แรงม้าก็
ไม่เกิน90
<coughs> ถ้าขึ้นเขาเลยนะ แนว 35 ถึง 45 เลย จนถึง 60 ให้เดินเท่าปั๊มดีกว่าครับ
ก็คือ3นิ้ว
3นิ้วเลย
นะครับ ก็คือ 3 นิ้วนะครับ
ดีที่สุด แต่ถ้าเดิน 4 เนี่ยมันจะแบกเยอะไป
อืม
มันจะกินกำลังเครื่อง
อ่า
เปลืองน้ำมันด้วย
ครับ ทางดูดเนี่ยสำคัญนะครับสิ่งเนี่ยไปเจอหน้างานมาเยอะนะครับ สิ่งก็ต้องบอกลูกค้าด้วยว่าส่วนใหญ่เนี่ยเรื่องทางดูดเนี่ย ลึกเกินไปเนี่ยเป็นยังไงบ้างเพราะสิ่งเนี่ยเขาจะเจอบ่อยนะครับ
ทางดูดส่วนทางดูดนี่นะยาวไปก็ไม่ดีครับ สมมติว่าเราวัดที่ได้สัก12 เมตรแต่ว่าปั๊มน่ะ เรามีสาย 12 เมตรอยู่เนาะแต่ถ้าระยะดูดเราน่ะ 5-6 เมตรอย่างนี้เราใส่ 5-6 เมตรก็ได้ครับเอาไปตัดเลย บางคนก็เดินเผื่อไว้ แบบแนวราบอย่างนี้นะบอกไม่กินกำลังเครื่องเขาบอกนะ แต่จากที่เจอมากินครับผมน้ำในท่อมันหนัก ให้เดินแบบยิ่งสั้นยิ่งดีครับหนึ่งละแรงส่งดี ประหยัดน้ำมัน ไม่กินกำลังเครื่อง ยิ่งท่อดูดยิ่งสั้นยิ่งดี
ก็ปัญหาพวกนี้มันจะผมก็เจอมาตลอดนะครับ คือ อยากจะเขาเรียกอะไรลดค่าใช้จ่ายให้ลูกค้านะครับ ที่เราไปเจอมาประสบการณ์เนี่ย เพราะว่าเดือนหนึ่งเนี่ยสิงห์เนี่ยเขาออกไปประมาณ 4-5 เจ้าต้องมีทุกเดือนนะครับ 4-5 เจ้าต้องมีทุกเดือนที่ว่าออกไปบริการติดตั้งให้
ต้องมีครับ ใช่ครับ
สั่งเครื่องเราแล้วไปส่งไปติดตั้งอะไรเนี่ยเขาเจอสถานการณ์มามากกว่าผมเยอะของผมเนี่ยส่วนใหญ่ก็ส่งไปทางกรุงเทพนะส่งไปทางขนส่งมากกว่านะครับ ก็ ทำเวลาลูกค้าจะเดินท่อใหม่เนี่ยนะครับ ถ้าเราพอใจ เพราะปั๊มเนี่ยมันมีหลายรุ่นนะสิงห์
ใช่ครับมีหลายรุ่น
นะครับ ราคามันก็จะขยับไปเรื่อยๆนะครับ เราต้องเข้าใจอย่างว่าปั๊ม3ใบพัดเนี่ย นะครับ4ออก3เนี่ย ทำไมถึงขายดี อันดับแรกเนี่ยคือท่อลูกค้าส่วนใหญ่ก็เดินกันอยู่ที่2นิ้ว3นิ้วนะครับ คือท่อสมัยก่อนนะ อย่าไปพูดถึงแปลงใหม่ นะครับ เอาพูดถึงแปลงเก่าๆที่ว่าเอาปั๊มเก่าออกแล้วมาใส่ปั๊มเรา
ครับ
นะครับ คือมันเหมาะกันและเรื่องราคาด้วย
ใช่ครับเรื่องราคา
นะครับ เรื่องราคาแค่ 11,000 บาทเนี่ยสามารถส่งให้ขึ้นเขาได้แนว 45 ไปได้ไกล 400-500 เมตรเนี่ยไปได้สบายนะครับ ถ้าเครื่องยนต์คุณใหญ่พอ เครื่องยนต์ก็สำคัญนะครับ เท่ากับที่สิงห์เจอมาเนี่ย เครื่องยนต์สำคัญมากกับลูกค้าที่เอาไปต่อนะครับ
ใช่ครับ
ต้อง
จะเจอเยอะเลยเรื่องเครื่องยนต์นะ
ครับ
บางทีลูกค้ามีเครื่องยนต์เล็กแต่จะไปใส่แบบ เหมือนกับว่าวัดแอปวัดอะไรมาอย่างนี้แนว60บ้าง70บ้างเรามีหมดนะครับมีทุกไซส์เลยนะแต่ทีนี้ เครื่องมันจะแบกไอ้ปั๊มไม่ไหว ปัญหาหลักๆเลย
ครับ
เราก็ต้องดูพื้นที่ แล้วก็ดูปั๊ม หรือเป็นไปได้ก็ส่งพื้นที่มาทางไลน์ให้เราดูให้ได้ครับ อ่า
มันจะได้ไม่ผิดพลาดครับ เพราะว่าไอ้ทางลาบเนี่ย ทางลาบเนี่ยใครทำก็ได้
ใช่ครับ
ปั๊มอะไรก็ได้นะครับ มันไม่ค่อยมีปัญหา
ใช่
แต่ทางขึ้นเขาเนี่ยคือปัญหามันมากสุด
ปัญหาหลักๆเลย
นะครับ คือหนึ่งขนาดท่อ คุณต้องดูก่อนว่าคุณต้องตั้งใจเดินอะไร คุณจะยิงสปริงเกอร์เลย ถ้าคุณยิงสปริงเกอร์เลย คุณจะต้องดูว่ากำลังเครื่องคุณแค่ไหนนะครับ สปริงเกอร์ถ้าขึ้นเขาเนี่ยไม่เคยเกิน 150 หัว 3 ใบพัดเนี่ยอยู่ประมาณ 100 บางท่านก็ happy เลย
บางที่ก็80แล้วแต่เร่งรอบนะ
นะครับ แต่ขึ้นไปให้คุณได้
อ่า
นะครับ แต่ถ้าทางลาบเนี่ยนะครับ 3 ใบพัดน้ำมันน้อยกว่า 1 ใบพัด น้ำมันน้อยกว่า 2 ใบพัด นะ ครับคุณต้องเข้าใจอย่างนะครับ ราคาปั๊มแค่หมื่นต้นๆเราอย่าไปเทียบกับปั๊มราคา 2-3 หมื่นผมก็มี นะครับอยากได้น้ำเยอะ อยากได้แรงดันที่ดีเรามีแต่เครื่องยนต์ไหวไหม
อ่าใช่ครับ
นะครับ
อยากได้ละลายหัว เรามีหมดนะอยากได้แบบเปิดที300-400อย่างนี้มีเป็นใบพัดเดียวหรือสองใบพัด
ครับ อ่า
ในพื้นที่แบบเนินไม่เกิน25องศา
คือ 25เมตรขึ้นไปเนี่ยนะครับอย่าให้เกิน30เมตรนะครับใบพัดเดียว2ใบพัดทำได้สบาย
ได้
นะครับแต่คุณเกินกว่านี้แล้วเนี่ย คุณต้องใช้3ใบพัดแล้ว นะครับมันต้องทำใจผมว่าน้ำขึ้นให้คุณได้ แต่ว่าปริมาณน้ำมันอาจจะไม่เยอะจริงๆเรามีน้ำเยอะไหมมีแต่เครื่องยนต์คุณต้องใหญ่ให้พอ
ใช่ครับ
นะครับมีหลายรุ่นนะครับ เรา เครื่องเหมือนกันการเร่งรอบเครื่องนะครับสิ่งที่เขาจะชำนาญมากที่สุดนะครับเครื่องยนต์เนี่ย พยายามหาเครื่องรุ่นใหม่ๆหน่อยนะ
ครับรุ่นใหม่
ที่แบบว่าเครื่องยนต์กำลังรอบมันดีเราจะไม่ต้องเปลืองน้ำมันนะครับ เพราะว่าถ้าไปเล่นเครื่องยนต์เก่าๆรุ่นเก่าๆมันเป็นเครื่อง เขาเรียกหัวฉีดปะวะ อะไรอะเรียกอะไรอะหัวเผา
ๆสาย หัวเผาอ่ะ
<laughs> รุ่นเก่าๆหัวเผาเนี่ย
รุ่นเก่ากึกเลย
รอบมันต่ำมากนะครับไม่สมควรจะมาใช้กับงานพวกนี้เวลานั้นถ้าทางลาดไม่มีปัญหาครับ
รอบตอนนั้นรู้สึกว่า ถ้าตัวเปล่าน่าจะอยู่ที่3,000สูงสุดแล้ว3,000รอบ
อืม ครับ
แต่ถ้าดันขึ้นเขาเนี่ย สูงสุดก็มีแค่1,600 1,700
อืม
เพราะเจอโหลดเจอปั๊มโหลดด้วยหนักปั๊ม
อืม นะครับ ก็ ที่ชุมพรเนี่ยนะครับวันนี้ผมมาก็คือหนึ่งเนี่ย เราจริงๆอ่ะเราก็กะว่า จะมาอยู่สัก 2-3 ปีนะครับ ก็กลับไปฐานที่ตรงนี้แต่ท่านี้พอมันอยู่ได้แล้วเนี่ย ผมว่าก็จะขยายเพราะว่าที่นี่เราเช่าอยู่นะครับมันจะวางอะไรเยอะไม่ได้เลยนะครับมันหนึ่ง พื้นที่นะครับแล้วก็ ความสะดวกสบายเราวางอะไรไม่ได้เลยก็เลยกะว่าจะหาที่ใกล้ๆนะครับ สัก เผื่อรองรับลูกค้าที่เข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นระบบท่อหรือว่าเป็นระบบ เครื่องสูบน้ำที่เราสามารถที่จะเอาตัวใหญ่มาโชว์ได้นะครับ
ก็คือมาลูกค้ามาปุ๊บก็คือได้เลยไม่ต้องจองแต่ทีนี้ตรงเนี้ย มันก็คือมันต้องจอง เพราะว่ามันไม่มีที่วาง
<laughs> มาไม่มีที่วางครับมานี่ก็กี่ตัวก็เต็มแล้วเนี่ย 3-4 ตัวเองก็เต็มแล้ว
สามสี่ตัวก็เต็มหน่อยจะปั๊มเปล่าอีก
อืม นะครับก็เลยว่าเดี๋ยวเราจะขยายประมาณสิ้นปีนะครับเดี๋ยวพยายามหาที่ให้ได้ก่อนใกล้ๆใกล้ๆเนี่ยแหละครับคงไม่ได้ไปไกลแยกปฐมพรหรอก นะครับ
อยู่แถวละแวกใกล้ๆ
ก็ให้ช่างแถวนี้เนี่ย วิ่งมาเอาของไปเพราะช่างเนี่ยมาหาสิ่งเยอะมากนะครับช่างต่างๆเนี่ยนะครับเมื่อเช้าช่างเทพก็เข้ามาเอาปั๊มไปใส่กับ
เยอะครับ
สามสูบหรือสองสูบ
สามสูบ ยันมา
เอาปั๊มสองใบพัดไป
เครื่อง 12แรง พื้นที่เนินนิดๆก็ต่างคนต่างคุยกันนะกับช่างหลายๆที่นะเราจะปรึกษากันว่าต้องทำให้มันตอบโจทย์ลูกค้าได้ให้มัน happy อ่ะ
ครับ อืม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 
ถ้าเกิดว่าเอาไปแล้วทีนี้ไปต่อให้ลูกค้าใช้งานไม่ได้
อืม
ก็เข้าใจลูกค้านะแล้วเสียเงินไปหลายบาทด้วยหลายหมื่นด้วยแต่ใช้งานไม่ได้เนี่ย
อืม
เหมือนเราซื้อของแล้วใช้ไม่ได้เนี่ยเราก็เข้าใจนะ
ครับ
หลายหมื่นด้วย
ใช่
ตัวหนึ่ง
ก็เขาจะช่วยกันหมดนะครับ ห้าหกคนใกล้ๆละแวกกันเดียวเนี่ยทางสิงห์กับโอ้หลายคนนะผมจำชื่อไม่ได้สิงห์เอ่ยชื่อหน่อยมีใครวะพี่เทพพี่โอ๊ตช่างโอ๊ต
มีช่างเทพ ช่างโอ๊ตอยู่ชุมพรช่างนันอยู่กาญบุรีแล้วก็มีช่างหอม ช่างหอมนี่อยู่ สุราษฎร์
อืม
แล้วก็มีที่ท่าแซะช่างอะไรนะ ท่าแซะ
ช่างนอง
ช่างนองช่างนองเนาะ
ช่างนอง
มีหลายที่เราก็จำไม่หมด <laughs> มีหลายที่มาก
เยอะครับเยอะครับก็คือช่วยกันแชร์กันมีอะไรผมก็เห็นว่าโทรมาปรึกษากันตลอดเอ้ยตัวนี้ใช้กับปั๊มตัวนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
บางทีนะลูกค้าโทรมาถามผมต้องการตัวนี้ไปใช้กับพื้นที่แบบนี้ส่วนใหญ่นะผมจะทะเลาะกับลูกค้าก่อนไอ้เรื่องแนวเรื่องพื้นที่จะขอลูกค้าเลยให้ส่งมาทางไลน์มีรูปภาพยิ่งดี แล้วก็จะถามเรื่องแนวเรื่องอะไรก่อนจะหาปั๊มแบบลงให้เหมาะสม กับการใช้งาน ต้องการแบบไหนกี่หัวต่อครั้ง
อืม ก็คือแลกเปลี่ยนกันลูกค้าต้องบอกให้หมดนะครับเวลาเราจัดไปเนี่ยจะได้ไม่เจอปัญหาเพราะว่าผมเนี่ย ปั๊มสามใบพัดเราดังจริงเมื่อเร็วๆนี้ผมก็อยู่ที่กรุงเทพเหมือนกัน ก็อยากได้สามใบพัดนะครับ พออยากได้สามใบพัดเราก็บอกเอออยู่วันเนี้ยถ้าทางลาบเนี่ย250หัวได้แน่นอน คราวนี้ไปเฮ้ย พอไปส่งแล้วนะ ลูกค้าบอกเฮีย อยากได้ให้มันเต็ม500เลยอ้าวไหนคุยกับผมว่า250หัวพอใจเพราะมันได้250หัวเลยฉีดออกมาได้เต็มที่เลย
เออ ใช่ครับ
บอกเฮียเปลี่ยนได้ไหม ได้แต่คราวนี้พอปั๊มมันใหญ่ขึ้นเนี่ยนะครับปั๊มใบพัดเดี่ยวตัวใหญ่เนี่ยราคามันสูง นะครับ ราคามันตกแค่ตัวปั๊มอย่างเดียว20,000กว่าเราก็ต้องคุยกับลูกค้าว่า ได้ไหมต้องเพิ่มเงินนะแต่เราทำไม่ได้
ใช่
นะครับเพราะว่า ราคาปั๊มเนี่ยตัวใหญ่เนี่ยราคาใบพัดเดี่ยวเนี่ยมันแพงนะครับ
แพงเพราะว่าหนึ่งแต่ตัวขนาดใหญ่กว่ากันหลายเท่า
เยอะครับ ไซส์ประมาณขนาดนี้ครับ แล้วก็ข้างในเนี่ยมันจะทำยากคือใบพัดนะครับผมเข้าใจลงหล่อเลย นะครับว่ายากมากใบพัดเนี่ยใบใหญ่เมื่อไหร่เนี่ยเขาต้องใช้ยาก ไม่งั้นเนี่ยเขาเรียกอะไรเหล็กมันไปไม่ทั่วมันจะกลายเป็นผุเขาต้องย่างใช้เวลาย่าง 2-3 วันใช่
เวลาเท เวลาเทนะ
พอเทน้ำเหล็กเข้าไปเนี่ยในบล็อกเนี่ยนะครับแล้วเขาจะเข้าเป็น เหมือนกับปิ้งปลาหมึกเลย
พลิกไปพลิกมา
พลิกไปพลิกมาพลิกมาพลิกไปนะครับโอ้โห 2-3 วันนะกว่าจะได้ใบหนึ่งนะครับไม่ได้ง่ายนะครับถ้าใบใหญ่นะ ใบใหญ่เพราะมันเข้าไปขนาดนี้โมพลิกเนี่ยยากนะครับเขาย่างกันมี 2-3 วันนะกว่าจะได้ใบหนึ่งนะครับหล่อเสร็จแล้วอ่ะนะครับ
ตัวนี้มันจะเป็นใบเหล็กหล่อที่ผสมคาร์บอนสูงนะ จะไม่ขึ้นสนิม ขึ้นนะแต่น้อย
จะทนครับจะทน
จะทน ก็เคยเจอลูกค้าใช้งานแบบ2
ก็
ปี3 ปีนะเอากลับมาแบบว่าให้เราเปลี่ยนย่อยเปลี่ยนอะไรให้รื้อออกมาปุ๊บดูที่ใบพัดเหมือนยังไม่เคยใช้งานเลยแต่ทั้งที่ลูกค้าใช้ประจำ แต่ถ้าเป็นโข่งเป็นอะไรอย่างนี้เหมือนตรงที่หมุนเกลียวตัวนี้จะขึ้นไวอยู่สนิม
ก็และเรื่องอีกเรื่องหนึ่งก็สิ่งที่ไปเจอนะครับก็คือเรื่อง <coughs> ปั๊มเนี่ยนะครับ ทำงานดี ก่อนหน้านี้แล้วอยู่ๆน้ำหายไปอ่ะถามสาเหตุสิ่งได้เลยครับว่าเป็นเพราะอะไรเพราะอยู่ๆแบบที่สิ่งเขาไปเจอมาเนี่ยที่ว่าหินเข้าไปติด
อ๋อหินเข้า
อ่า
แรกๆก็ดูดดีนะ
ครับ
ปั๊ม ปกก็ดูดปกตินะแต่ทีนี้จู่ๆน้ำแบบไปไม่แรง
อืม
ลูกค้าก็บอกว่าเออมีปั๊มมีปัญหาหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าผมก็ยังไม่เคยเจอนะตั้งแต่ขายมา ผมก็บอกลูกค้านะลองรื้อดูเลย แต่พอรื้อแค่นั้นแหละครับเจอเลย หินเต็มทุกใบพัด อ่า
นะครับ ก็ระวังให้ดีนะครับเรื่องหินนะครับหัวกะโหลกเนี่ยอย่าไปติดพื้นเพราะส่วนใหญ่ที่หินเข้าเนี่ย เวลาดูดน้ำเนี่ยมันจะกดลงเลย
ใช่ครับ กดมันจะดูดเลย
ดูดติดพื้นเลยครับพยายามให้ใช้ถังลอยน้ำอ่ะถ้าเราใช้สายอ่อนนะ
ถ้าจะ ใช่ครับ ถ้าจะลอยทุ่นก็ ถัง20 ลิตรสัก2 ใบ แล้วก็เวลาหย่อนลงแรกๆนะอย่าไปละตามขอบบ่อ
อืมอืม
บางทีเจอละไปตามขอบบ่ออย่างนี้ดินหินมันจะติด แล้วเวลาสตาร์ทเครื่องมันก็ดูด
ปึ๊ดเดียวนะครับ คือผมบอกเลยว่า บางทีเนี่ยห่างจากพื้นเนี่ยเมตรเดียว เชื่อไหมครับคุณใช้ไปไม่นานหรอกครับ 2-3 เดือนอะตรงนั้นเป็นโพรงเลยลึกหายไป 2-3 เมตรอะ ตรงนั้นอะกลายเป็นโบเลย นะครับ ก็ ระวังดีๆนะครับก็คือเรื่องหินเข้าไปพัดไม่แตกก็โอเคนะครับอันนี้มันเข้าไปติดตามร่องพอดี
เข้าไปอุดเลย
เข้าไปอุดตามร่องใบพัดนะครับ ก็สาเหตุจริงๆเนี่ย ปั๊มทุกรุ่นทุกยี่ห้อไม่ได้มีอะไรหรอกครับก็แล้วแต่ลูกค้าเลือกให้มันเหมาะสมกับเครื่องยนต์ใช่ไหมสิ
ใช่ครับ
เหมาะให้สมกับหน้างานของคุณพื้นที่ของคุณท่อนะครับเวลาขึ้นเขา เราต้องดูว่ากำลังเครื่องเราไหวแค่ไหนนะครับ ว่ากำลังเครื่องกับท่อให้มันขนาดพอดีกับปั๊ม นะครับ
ใช่ครับแล้วก็ปั๊มด้วย
ทางลาดไม่เป็นไร คือจะเดินท่อ4 นิ้ว6 นิ้วเดินไป
ขยายได้ทางลาบอ่ะ
ไม่มีปัญหา นะครับ แต่ทางขึ้นเขาเมื่อไหร่เนี่ย ขึ้นเนินขึ้นอะไรเมื่อไหร่เนี่ยอย่าให้ท่อเนี่ยมัน ใหญ่เกินปั๊ม เพราะว่าถ้าเครื่องยนต์ลูกค้าไม่ใหญ่พอเนี่ย นะครับ เสร็จเลยนะครับกำลังเครื่องไม่ไหวเนี่ยเสร็จเลย
เผลอๆใช้ไปนานๆอ่ะข้อขาดเลยนะ
ข้อเหวี่ยง
ข้อเหวี่ยงขาดเลยนะ
ขาดเลยนะครับ ก็อย่าให้มันฝืนเครื่องมากนะครับ เราต้องดูกำลังเครื่องเราด้วยกับปั๊มแล้วก็ท่อหน้างานให้มันเหมาะกัน ผมถึงบอกว่าบางทีเนี่ยถ้าลูกค้าทางใต้โทรมาหาผมเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะให้สิงห์คุยเลย เพราะว่าเขาออกพื้นที่มากกว่าผมเยอะ เขาโอ้อยู่มาปีกว่า2 ปีเนี่ย ผมว่าสิงห์ไปหน้างานเป็น
หลายที่นะ
หลายร้อยแล้วล่ะครับ หลายร้อยแล้วเพราะทุกอาทิตย์เขาต้องออก
เดือน
นะครับ
ก็มีเพิ่งได้หยุดอาทิตย์นี้นะ เพิ่งได้อยู่อาทิตย์นี้
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็ไปไหนเนี่ย
อาทิตย์หน้าลงสุราษฎร์
ลงสุราษฎร์
อ่า
นะครับ และช่างต่างๆที่อยู่ในละแวกที่ว่านั่นน่ะ ทางนี้เขาก็ส่งงานให้กันนะครับ ถ้าลูกค้ามีเครื่องแล้วเนี่ย
อ่า
ไม่มีนั่นไม่เขาเรียกไม่อยากซื้อเครื่องใหม่นะครับ ก็บอกกันได้ เพราะพวกนี้เขาจะส่งงานให้กันเลยครับก็จะมาเอาปั๊มเราไปแล้วก็มันเหมาะเครื่องที่ลูกค้ามีอยู่นะ
ครับ ใช่
กับพื้นที่ลูกค้า นะครับ ไม่ต้องไปไกลไม่ต้องส่งมาหาผมในกรุงเทพนะครับ ผมไม่ต้องนะครับ เพราะว่าทางนี้เนี่ย ช่างแต่ละคนก็มีความชำนาญอยู่แล้วนะครับ ก็สูตรใครสูตรใครก็ค่อยว่ากันอันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง
อันดับแรกก็จะคุยกับลูกค้าก่อนนะสมมติลูกค้ามีเครื่องมา
ครับ
<coughs> เราก็จะคุยว่าแนวแบบไหนแบบไหนปุ๊บหาปั๊มให้ได้แล้ว เราก็ลูกค้าถอดเครื่องมาเองอย่างนี้เราก็จะให้ช่างแถวใกล้ๆนะแถวใกล้บ้านเลย ในแล้วบริเวณแถวใกล้จังหวัดตัวเองอย่างนี้ครับ มันจะได้ไม่เสียค่าขนส่งเยอะ
สิก็พาลูกค้าไปดูหน้าร้านหน่อยว่ามีอะไรบ้างแนะนำเลยนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวให้สิงห์เขาแนะนำหน้าร้านนะครับ ผมกำลังจะหาที่ใหม่กันอยู่ เพราะวันนี้ก็วิ่งไปดูที่กันมานะครับ ว่าหาที่เช่าหรือซื้อ นะครับ เพราะถ้าเช่าก็อยากให้อยู่ใกล้ๆที่เก่าเรา แต่ถ้าซื้อแถวนี้ซื้อไม่ลงมันแพงครับ ก็น่าจะต้องออกไปประมาณสัก 7-8 โลอะไรอย่างเงี้ย ครับ เดี๋ยวก็ค่อยๆคิดดีเพราะว่าปีหน้าเนี่ย ก็ กะว่าจะเอาเครื่องมา เต็มที่นะครับ เพราะเราก็คงจะเน้นอยู่ คือมันอยู่ได้อะนะครับ ก็แถวเนี้ยก็ดูแล้วว่า สินค้ามันแมทกันนะครับ เพียงว่าลูกค้าก็เข้ามาดูเรื่อยๆนะ
ครับเข้ามาเรื่อย
เข้ามาดูของมาดูอะไรเรื่อยๆ บางท่านก็ ต้องเข้ามาก็เผื่ออยากเปลี่ยนเครื่องในอนาคตนะครับ
ๆมาดูไว้ก่อน
มาดูไว้ก่อนอย่างเงี้ยต้องขอขอบคุณมากนะครับ บิ๊กจ๊อดขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวให้สินพาไปดูหน้าร้านแล้วกันนะครับ ว่ามีอะไรที่อยู่ที่นี่บ้างนะครับขอบคุณนะครับครับ สิงห์พาลูกค้าไปดูก่อน
เดี๋ยวมาดูเครื่องครับ
หาประมาณนั้น
ดูหน้าตา ก็อาจจะรกๆหน่อยนะ ก็อาจจะรกๆหน่อยครับ ย้อนแสงไปนิดนึง ไปเลย ไปเลย ก็อาจจะรกๆหน่อยนะ อันนี้ก็เป็นเครื่องรถไถ 15.5 แรงปั๊ม3ใบพัด อันนี้ของที่สุราษฎร์นะครับ อำเภอคีรีรัตน์ ใช่ไหม
คีรีรัฐนิคม
ปั๊ม3ใบพัดนะอันนี้ ลูกค้าบางท่านถามว่า ทำไม3ใบพัดทำไมต้องใส่กับ 15.5 แรงไหว มันไม่ใช่ต้องใส่4สูบอย่างเดียวเหรอ <laughs> อันนี้ก็จะมาขออธิบายครับ3ใบพัดที่ใส่กับเครื่องยนต์เครื่องรถไถสูบเดียวนะ พื้นที่ลูกค้าแบบว่าไม่เกิน15องศาเนินนิดๆครับผม ได้เดินท่อ3นิ้วได้เลย หรือจะขยายเป็น4ยิ่งดี ในพื้นที่ที่แบบไม่ชัน ที่เนินๆนะ ตัวนี้เนี่ยเอารอบสัก1,000 1,500 1,600น้ำนี่ก็สปริงเกอร์นะ ก็อยู่ประมาณ80 ถึง 120แล้ว ในหัวสเปรย์ แต่ถ้าเป็น4สูบ 4สูบอันนี้ก็สูงสุดของมันจากที่เคยลองนะแต่มันก็หมดก่อนอะ ในรอบที่ 2,500 เนี่ย ได้อยู่260 ถึง 280 หัวนะหัวเหวี่ยงนะครับรอบกินน้ำ9ลิตรต่อนาที รอบวงก็5เมตร ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องใหม่เลยนะครับ เป็นเครื่องใหม่แกะกล่องเลยนะครับ Isuzu 4JB 4JB 1นะรหัสเครื่อง ก็90แรง อันนี้เป็นเครื่องใหม่แกะกล่อง ก็ประกอบปั๊ม3ใบพัดใหม่ๆทุกอย่างเลยนะครับใหม่ทุกอย่างเลย ล้อนี่ก็ยกเว้นยางนะยางนี่ก็ใหม่นะ ใหม่แบบว่า ยังไงอะ การใช้งานน้อยแบบว่า จะว่ายางเปอร์เซ็นต์ก็ได้ครับนอกนั้นใหม่หมดเลย แล้วก็จะมีฝั่งโน้น อันนี้ก็เป็น เครื่อง 4JB เหมือนกันครับ 4JB1 เช็คญี่ปุ่นนะครับ90แรงเหมือนกัน เป็นเช็คญี่ปุ่นนะทุกอย่างเรา เช็คให้หมดทุกอย่างนะครับก่อนส่งลูกค้าก็คือ ไม่ว่าจะเป็นไดชาร์จไดสตาร์ทที่มันเสียมันพังนั้นเราเปลี่ยนหมดเลย โปรเกน ฝาวาล์ว โปรเกนฝาสูบโปรเกนอ่าง ซีลคอหน้าหลังเราเปลี่ยนหมดนะครับ เราเปลี่ยนใหม่หมดเลย ก็พร้อมใช้งานได้เลยครับใช้งานแบบ ไม่ต้องกังวลอะไรมากมายก็ เปลี่ยนถ่ายระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก็4เดือน4 เดือนเปลี่ยนทีทั้งเครื่องทั้งปั๊ม ตัวนี้ก็ประกอบปั๊มสามใบพัดแท่นเตี้ยนะครับ ส่วนตัวนี้แท่นเทรลเลอร์ตัวนี้ราคาอยู่ 150,000 นะครับ 150,000 ส่วนตัวนี้แสนลืมบอกราคาเมื่อกี้ ตัวนี้ 160,000 นะเป็นเครื่องใหม่ครับใหม่แกะกล่อง 160,000จะแพงหน่อย แต่ก็คุ้มนะครับ เครื่องใหม่ ส่วนตัวนี้เป็นรถไถ พื้นที่แบบเนินประมาณนี้นะแขนเนี่ยสมมติพื้นที่ราบอย่างนี้เนาะเนินประมาณนี้ 200-300 เมตร หรือว่าประมาณ10 กว่าไร่15 ไร่ไม่เกิน20 ไร่อะ เครื่องรถไถเอาอยู่ครับคุมได้ทุเรียนอยู่ประมาณ500 ต้นลงมานะครับ ก็จะใส่สายพานนะแต่เป็นปั๊มชนตรง อันนี้เคยไปลองและได้อยู่ประมาณ120 หัวเหวี่ยง เพราะว่ารอบมันทดได้ ใครที่ต้องการหาอยู่ก็เข้ามาเอาไปได้เลยนะครับตัวนี้ ก็ทดวินทดอะไรให้เรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานเคยเอาไปลองวันนั้นก็ได้อยู่ลองกับลูกค้านะครับ ได้อยู่120หัวเหวี่ยงนะ เร่งประมาณครึ่งหนึ่ง ตัวนี้ ก็ถือว่าได้เยอะ อันนี้ก็เป็นเครื่องใหม่เลยสูบเดียว 15.5 แรง เครื่องก็รับประกันให้2 ปีนะ โรงงานประกอบปีหนึ่งที่เราปีหนึ่ง ปั๊ม6 เดือน ตัวนี้ส่วนเครื่องใหม่ ตัวนี้3 เดือน ประกันให้3 เดือนนะครับเครื่องใหม่ ส่วนเครื่องเช็คญี่ปุ่นเราก็รับประกันให้เดือนหนึ่ง แล้วก็จะมี <coughs> ปั๊ม อันนี้ใส่กับ6สูบได้เลยนะ2ใบพัด รุ่นกลาง อันนี้น้ำเยอะครับตัวนี้ น้ำสูงสุด 2,400 S65 ในรอบที่ 1,400 นะแต่ถ้ารอบ 2,500 ขึ้นอยู่ประมาณ90 เมตรแนวดิ่งนะครับ ตัวนี้ก็3ใบพัด3ใบพัดตัวใหญ่ก็ใส่เครื่อง175หรือว่า200แรง220อย่างนี้ใช้ได้เลยครับตัวนี้ ตัวนี้ก็น้ำเยอะ แล้วก็จะมีเครื่อง อันนี้เป็นเครื่องนอกนะครับเครื่องนอก ของ เป็นเครื่องพี่จีนตัวนี้เป็นเครื่องนอก ราคา 23,000 ครับเครื่อง24แรง เป็นเครื่องรถไถนะ ก็จะมีแค่เครื่องเดียวนะของที่จีน แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเครื่องไทย Made in Thailand อะไรของแท้แล้วครับอะไร ก็โซนทางนี้ก็จะเป็นปั๊ม เปล่านะ ตัวปั๊มแบบว่าลูกค้ามีเครื่อง รถไถเครื่องสี่สูบเครื่องอะไรก็โทรมาปรึกษาเราก่อนนะ เดี๋ยวเราจะจับปั๊มใส่กับเครื่องที่มัน match กันให้ แล้วก็พื้นที่ด้วย ส่วนตัวนี้เป็นมอเตอร์ ใครมีไฟ3เฟส มาใกล้ๆเลย ใครที่มีไฟ3เฟสนะครับ อันนี้ใส่3เฟสได้เลยนะครับ มอเตอร์เป็นมอเตอร์15แรงมิตซูแท้นะครับ เป็นมิตซูแท้นะ เป็นมอเตอร์15แรงไฟ3เฟส หม้อ30แอมป์ใช้ได้เลยครับตัวนี้ ไฟ3เฟสนะครับ ปั๊ม2ใบพัด มีตู้สตาร์พร้อม เป็นตู้สตาร์เดลต้านะครับ
สตาร์เดลต้า
พร้อมเลย ก็ราคาอยู่ที่ 85,000ตอนนี้อยู่หน้าร้านก็มีอยู่
ชุดหนึ่ง
ตัวหนึ่ง ชุดหนึ่งที่พร้อมเลย ใครที่มีไฟ3เฟสนะครับ มอเตอร์เราก็มี หรือว่าอยากได้สเปคที่สูงกว่านี้ มอเตอร์ที่ ใหญ่กว่านี้ ปั๊มที่ใหญ่กว่านี้ เราทำให้ได้หมดครับ ก็เราจะมีทีมงานช่างที่กรุงเทพนะครับ ทีมงานช่าง ช่างไฟ ตู้เราวายสายเองนะครับ ตู้ไปซื้อแค่อุปกรณ์พวก magnetic ตัว magnetic star delta อะไรอย่างนี้ ซื้อมาวายเองครับ เรามีช่างที่แบบชำนาญงาน อยู่กรุงเทพนะครับ ก็ส่วนตัวนี้จะประกอบที่กรุงเทพ ถ้าเป็นประกอบที่นี่ก็มีแค่รถไถนะครับ เพราะว่าอะไหล่มันเยอะ คนเดียวมันก็จะไม่ทัน ก็อย่าลืมนะครับ ติดตาม www.bigjod.com หรือว่าในเพจ บิ๊กจ๊อดชุมพร เพจบิ๊กจ๊อดกรุงเทพตาม YouTube บิ๊กจ๊อด อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งด้วย ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ